อันตัวนี้ผลิตจาก น้ำทะเลหรือน้ำที่มีความเค็มเป็นนวัตกรรมใหม่ใช้สำหรับในธุรกิจประมง
ครับผม
นะครับเพราะจะทำให้ปลาเนี่ยสดมันมี อุณหภูมิอยู่ที่ลบสององศา
ลบสององศาเซลเซียสครับ
นะครับ แล้ว งานวิจัยเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้ว เริ่มขยายผลไปใช้ที่อะไรนะฟาร์มปลากระพงที่แปดริ้ว
ฟาร์มปลากระพงที่แปดริ้วครับผม
แล้วก็ที่สุราษฎร์
ที่สุราษฎร์ธานีครับ
อีกที่หนึ่ง
ครับผม
ในอนาคตถ้าตัวเนี้ยที่สวกให้ทุนไปเนี่ยขยายผลแล้วเนี่ย การใช้น้ำทะเลเนี่ยแทนน้ำจืดเนี่ย
ครับ
ปลาก็จะมีความสดแล้วก็มีคุณภาพที่ดีกว่าที่สำคัญปลาดิบ ถ้าแช่ด้วยน้ำเอเนี่ยลาลาลี่ใช่ไหมหรือว่าเอวุ้นจาก
ครับผม
เอ
น้ำแข็งเหลว
น้ำทะเลน้ำหรือน้ำแข็งเหลวเนี่ย
ครับ
ไอเรื่องของเอปลาดิบ มันก็จะคุณภาพก็จะดีขึ้นนะครับ มีโอโซนอยู่ในนี้ด้วยนะอ่าโอเค อาจารย์มีอะไรจะเสริมไหม โอ้ สององศาเองไม่เย็นเท่าไหร่
ลบลบสองครับลบสอง
เออลบลบลบสอง อ้าว
<laughs>
นิ้วเก็บนิ้วโอ้โหเย็น เย็น อาจารย์มีอะไรเสริมหน่อยเอา
ครับก็ เป็นการช่วยเกษตรกรนะครับอยากจะรณรงค์ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับคุณภาพปลาของเรานะครับจะเทียบเท่ากับปลาที่นำเข้าจากต่างประเทศเลยนะครับ จะรณรงค์ว่าร้านอาหารญี่ปุ่นของไทยนะครับต่อไปเนี่ยถ้าซื้อปลาของไทยนะฮะก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของไทยในหมุนเวียนนะครับ
แล้วต้นทุนเป็นไง
ต้นทุนนะฮะตอนนี้ กำลังใช้กำลังไฟฟ้าเนี่ย กิโลละหกสิบสตางค์นะครับ อ่า
อ่าถ้าเทียบกับน้ำแข็งแล้วถือว่าถูกกว่า
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากัน
ครับเพียงแต่ว่าต้นทุนน้ำ
ต้นทุนเท่ากับน้ำแข็งแต่ต้นทุนน้ำถูกกว่า
อ่า จะถูกกว่าใช่ครับ ผลึกเขาละเอียดนะครับ ดังนั้นมันเวลาเราเอาไปใส่ปลาเนี่ยปลาจะไม่มีแผลกดทับ พูดง่ายๆปลาจะสวยอย่างเช่นปลาเก๋าเนี้ยตัวสามพันถ้าสมมติพี่เก็บในน้ำแข็งนี้ใช่ไหมครับเนื้อปลาเก๋าเนี่ยมันจะไม่มี เหมือนน้ำแข็งกดทับเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว
ถ้าถ้าผู้ประกอบการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อที่บริษัทท็อปอควานะครับผมขออนุญาต ผมมีนามบัตร
ครับพูด
นะครับ
พูดพูดเบอร์โทรอะไรหน่อย
อ่า เบอร์โทรขออนุญาตดูดูในนี้อีกนะครับ
โอเคครับ
ครับผม อ่าครับ